สวัสดีค่ะ ครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดา มื้อนี้สิพามาเฮ็ดตำบักหุ่งเด้อจ้าตำบักหุ่งที่เฮาสิเฮ็ดมื้อนี้ก็สิเป็นตำปูปลาร้าอันวัตถุดิบที่เฮาสิใช้ก็สิมีบักพริกสด บักพริกแห้ง กระเทียม บักหุ่ง ถั่วฝักยาว บักเขือเปราะ บักเขือเทศ บักกอกน้ำ บักนาว น้ำปลาแดก น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย ผงชูรส แล้วก็ปูดอง มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดสองอย่างเด้อจ้าเฮาสิเฮ็ดอันหมูสามชั้นทอดพร้อมเด้อจ้าพี่น้อง วัตถุดิบที่สิใช้ในการหมักหมูสามชั้นก็สิมีซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงชูรส รสดี แล้วก็ซอสหอยนางรมเด้อจ้า ก่อนอื่นนั้นเฮาก็สิมาหมักหมูสามชั้นก่อนเด้อจ้าหมักถิ่มไว้ประมาณห้าถึงสิบนาทีหรือว่าแล้วแต่ลางคนก็สิหมักแล้วก็สิทอดเลยก็ได้ ขั้นตอนในการหมักน่ะเบิ่งต้นคลิปเอาเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยพากย์เสียงบ่ทันคลิปมันแล่นเร็วโพด พอแต่เฮาหมักถิ่มไว้แล้วเฮาก็สิมาทอดหมูกระเทียมถ่าเด้อ อันนี้ก็ทอดสุกแล้วจ้ะ หมูกระเทียมเฮาซื้อมาสำเร็จจากตลาดเด้อพี่น้อง ต่อไปเฮาก็สิมาทอดหมูสามชั้นของเฮาต่อ การทอดก็ใช้ไฟกลางเด้อจ้า หมักตามที่ข่อยหมักให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้น่ะ รับรองว่าคันเจ้าเฮ็ดแล้วลูกผัวจะติดใจแท้ๆ ที่แน่ๆเขาเบิดหม้อแน่นอนจ้ะ
อาเกยความมาเลอเฮ้ยแค่นั้นดาวบุญโซนแล้วนี่เนาะ <laughs> แต่ก็เอ็มมาเลอได
ต่อไปเฮาก็สิมาตำบักหุ่งเด้อจ้าก็สิใส่กระเทียมก็ใส่บักพริกสด ตามด้วยบักพริกแห้งน้อยหนึ่ง ก็ตำลงไป ตำบ่แหลกหลายเด้อค่ะ ตำแต่พอหยาบๆก็พอจ้า ต่อไปเฮาก็สิใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนี่ก็ประมาณบ่ฮอดครึ่งช้อนเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ผงนัว ตามด้วยน้ำตาลทรายจักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็สิใส่บักเขือเทศน้อยลงไป บักเขือเทศนี่ใส่หลายแฮ่งแซ่บหลายเด้อจ้ะ คันใส่น้อยมันบ่แซ่บเดะตำบักหุ่ง ตามด้วยบักกอกน้ำ บักกอกน้ำนี่ก็สิเก็บไว้ตั้งแต่หน้ามันออกพู้นล่ะจ้า แล้วก็เอามาแช่ฟรีซไว้ ฮอดเวลาเราสิเฮ็ดกินเราก็เอาออกมาเฮ็ดกินเนาะพี่น้องมันบ่เสียเดะนี่วิธีนี้ แล้วเราก็สิใส่น้ำบักนาว บีบบักนาวลงไป ใส่จักสองเปียงก็พอจ้ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าขวดทัพพีหนึ่ง ทัพพีนี่ก็ทัพพีน้อยเด้อจ้าบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ทัพพีใหญ่ ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือปูดอง ปูดองนี่ข้อยก็สิซื้อมาดองตั้งแต่พู้น เดือนหยังเกาะ เดือนเมษาพู้นบ่ หน้าปูพู้นแหมจ้ะ เอามาดองแล้วก็แช่ตู้เย็นถิ้มไว้ กินได้เป็นปีพู้นเดะนี่ ตามด้วยบักถั่ว บักถั่วเราก็สิใส่แค่หน่วยเดียว แล้วก็บักเขือเปราะ บักเขือเปราะก็ใส่หน่วยเดียวจ้ะ เราก็ตำโคเลโคเลให้มันเข้ากันจ้ะ เสร็จแล้วเราก็สิให้ใส่บักหุ่งที่เราฝานลงไป แล้วเราก็ตำให้มันเข้ากัน ตำตำตำยั่วยั่วยั่วให้มันเข้ากันจ้ะพี่น้องเพียสีสันเริ่มเป็นตากินแล้วเด้นี่ตำบักหุ่งนี่คันใส่บักพริกหน่อยมันบ่แซ่บเด้อพี่น้องต้องใส่บักพริกหลายๆขายของกลับมาเมื่อยๆนี่โอ้ยได้ตำบักหุ่งเผ็ดๆแซ่บๆมีแฮงจ้าวๆพู้นแหล้ว แล้วเราก็ซิมเบิ่ง โอ้ยนางพากย์ก็น้ำลายแตกเนาะฮือเสร็จแล้วก็ตักใส่จานเนาะอุ้ยเว้ามาก็อยากอีกแล้วบ่แม่นสิได้ไปเฮ็ดตำกินอีกแล้วบ่พี่น้อง เปิ้นเป็นตากินบ่จ้าเป็นตาแซ่บบ่ค่ะกับข้าวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้องจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อค่ะขอบคุณค่ะ